Teaplus ชานมทรีอินวัน by ZHULIAN โดย MadamLin lifestyle มาดามหลิน ณ ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ที่ซึ่งศาสนาและอารยธรรมถือกำเนิด มีพงไพรแห่งชาสองสายพันธุ์จากสองประเทศต้นกำเนิดของชาสองชนิดที่เติบโตขึ้นบนภูเขาในแต่ละประเทศ ด้วยปณิธานอันยิ่งใหญ่ที่จะบรรจบกัน ฝั่งหนึ่งคือ อรชุน ชายหนุ่มผู้สง่างามมาดนักรบตัวแทนแห่งชาอัสสัมจากอินเดียที่รสชาติเข้มข้นดุดันและทรงพลังดุจพละกำลังของกล้ามเนื้อที่เขาครอบครอง อีกฝั่งหนึ่งคือ เนตรา หญิงสาวผู้มีผิวสีแทนดวงตาคมตัวแทนแห่งชาซีลอนจากประเทศศรีลังกา ที่รสชาติละมุนอ่อนโยนและหอมหวานดุจความบริสุทธิ์ของจิตวิญญาณเธอ ทั้งอรชุนและเนตราต่างรับรู้ถึงการมีอยู่ของอีกฝ่ายผ่านสายลมที่พัดพากลิ่นชาข้ามหุบเขาของแต่ละประเทศ ชาเข้มข้นและชาหอมหวานต่างเฝ้ารอคอยวันที่ได้มาพบกันณใจกลางขุนเขา วันหนึ่งอรชุนออกเดินทางเขาแบกถุงชาอัสสัมอันทรงพลังไว้บนบ่า เขาต้องการนำความเข้มข้นนี้ไปหลอมรวมกับความนุ่มนวลที่อีกฝั่งหนึ่งรออยู่ ขณะเดียวกันเนตราก็เดินออกมาจากไร่ชาซีลอนของเธอ ด้วยถ้วยชาที่เต็มไปด้วยความละมุนบริสุทธิ์ เธอต้องการนำความอ่อนโยนนี้ไปเติมเต็มความเข้มข้นที่กำลังเดินทางมา ในที่สุดทั้งสองก็มาพบกันณแท่นศิลาโบราณบนยอดเขาที่ซึ่งเคยเป็นจุดกำเนิดของเส้นทางค้าขายชาอันศักดิ์สิทธิ์ อรชุนเปิดถุงชาสีเข้มของเขาและเนตราก็รินชาสีทองของเธอลงในถ้วยใบใหญ่ ทั้งสองต่างรู้ดีว่าศาสตร์แห่งการหลอมรวมได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เมื่อชาอัสสัมอันทรงพลังและชาซีลอนอันอ่อนโยนมาบรรจบกัน พวกเขาจึงค้นพบสูตรลับของความกลมกล่อมที่ลงตัวที่สุด สูตร Teaplus ชานมทรีอินวัน รสชาติที่เข้มข้นกลายเป็นความนุ่มนวล หอมละมุนและดื่มง่ายดุจดังการรวมเป็นหนึ่งของสองหัวใจสองแผ่นดิน ที่สรรสร้างความสุขสมบูรณ์แบบให้กับโลกใบนี้